สวัสดีครับมื้อนี้เฮาก็สิมา สอน เฮ็ดมือตะไลครับ เฮ็ดมือตะไลครับมื้อนี้ ก็สิเฮ็ดในสูตรฉบับของเฮาเนาะครับ ฉบับ ขี้เกียจ1โล ถ่าน5ขีดมาด1ขีดนะครับฉบับของเฮาเนาะถ่าน5มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดให้เห็นกันจะๆเลยนะครับสิชั่งกิโลให้เบิ่งเลยว่าเฮาเฮ็ดถ่าน5อีหลีนะครับ นี่นะครับ ของเฮาก็สิใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ย13-046นะครับโอ้ขี้เกียจตอนนี้บ่ได้เลยครับราคาแพงมากจับบ่ได้เลย ไปต่อบ่ได้ครับ นี่นะครับ เฮาก็สิได้ ตั้งไฟ ใส่กระทะเรียบร้อยนะครับ นี่ครับสิมา เฮากระทะหนึ่งเฮาสิคั่วเทื่อละ2กิโลนะครับเฮาสิใส่ปุ๋ยเทื่อละ2กิโลกระทะหนึ่ง นี่นะครับ2กิโล ใส่2กิโล อันนี้ก็สิเป็นถ่านนะครับซึ่งตวงไว้แล้วนี่ครับสิตั้งให้ถ่านให้เบิ่งเลยครับ นี่2กิโลถ่านก็สิเป็น1กิโลนะครับ ก็สิเป็นถ่านก็สิเป็น1กิโลนี่ครับ ตั้งให้เบิ่งเลยครับมื้อนี้ แล้วเฮาก็ ตั้งกระทะไว้เฮาก็สิใส่ปุ๋ยนะครับ 13-046เฮานี่ล่ะ ใส่ลงไปเลยนะครับ กระทะหนึ่งเฮาก็สิ คั่วเทื่อละ2กิโลครับ2กิโลใส่ลงไปเลยครับ ครับเราก็ใส่ลงไปเลย รู้สึกว่า น้ำสิน้อยนะครับ ใส่น้ำลงไปอีก น้ำลงไปอีกจักหน่อย ได้แล้วครับเอา ให้น้ำท่วมนะครับให้น้ำท่วมปุ๋ย ก็จะคนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า ปุ๋ยจะละลายเป็นน้ำเบิดนะครับ เราก็ เอาถ่านลง คนต่อไปนะครับ อันนี้ก็สิคนไปเรื่อยๆครับ คนไปเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้ ปุ๋ยที่เรา คั่วมันก็ละลายแล้วนะครับ ละลายแล้ว ก็ขั้นตอนต่อไปก็ เอาถ่านที่เราตวงไว้นะครับ ชั่งไว้ลงเลยนะครับ เพราะว่า ขี้เกียจละลายแล้วครับ เราก็สิเอาถ่านลงเลย นะครับ เทลงไปเลยนะครับ เทลงไปแล้วก็ คนนะครับ คนให้ น้ำปุ๋ยที่ละลายเข้ากันกับถ่านนะครับ ก็คนไปเรื่อยๆครับ คนไปเรื่อยๆ นะครับ คนไปเรื่อยๆจนกว่าสิเข้ากันนะครับ ต้องคนตลอดนะครับ ต้องคนตลอด มันจั่งสิเข้ากันครับ ครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่า คือบ่เฮ็ดเตาถ่านครับ เป็นหยังคือเฮ็ดเตาแก๊ส มันสิบ่อันตรายบ่เพิ่นว่า ผมว่ามัน ถ้าเฮ็ดเตาแก๊สมันสิดีกว่าเตาถ่านเดะครับ สำหรับความคิดผม เป็นหยังคือดีกว่าครับ ผมว่า มันคือมันเบาไฟได้ครับ มันเบาไฟ เร่งไฟ ลดไฟได้ครับ แต่ถ้าใช้เตาถ่านผมว่ามันลำบากครับ มันคุมไฟยาก ถ้าแบบเตาแก๊สนี่สิสะดวกกว่า เร่งไฟลดไฟได้ครับ ถ้าเป็นเตาถ่านผมเคยเฮ็ดนี่ ถ้ามันแห้งแล้วนี่ ต้องยกกระทะลงนะครับ ไฟมันแรงคั่วบ่ได้ครับ ต้องยกกระทะลงคั่วข้างล่างนะครับ ถ้าถ่านมันแห้งแล้ว ผมก็เลยมาเฮ็ดเป็นเตาแก๊สครับ มันคุมไฟง่ายกว่า ถ้าคั่วไปเรื่อยๆแล้วมันแห้งแล้วเราก็ลดไฟลงครับ ก็คั่วไปเรื่อยๆจนกว่าข้าวถ่านมันสิขาว ก็คนไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ เดี๋ยว ถ้ามันแห้งแล้วเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ตอนนี้ถ่านก็แห้งแล้วครับ เริ่มแห้งแล้ว น้ำบกแล้วครับ น้ำแห้งแล้ว ครับ ถึงขั้นตอนนี้ก็ต้องเบาไฟนะครับ เพราะว่า มันบ่มีน้ำแล้ว ถ่านมันแห้งแล้ว มันต้องเบาไฟ นี่แหละครับ เฮ็ดเตาแก๊สมันก็เบาได้ครับ ถ้าเฮ็ดเตาถ่านมันก็สิลำบาก ซึ่งผมถนัดแบบนี้ครับ ผมว่ามันสะดวกกว่า บ่คันพอนะครับ ขาวส่ำนี้บ่ทันพอนะครับ ผมสิคั่วไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิขาวแบบแห้งขาวคักๆเลยครับ ก็คั่วไปเรื่อยๆครับ เบาไฟแล้วเราก็ คั่วไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆครับ ครับ มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งคนก็สิ กล้องก็สิสั่นแหน่จักหน่อยนะครับ พอดีเฮ็ดผู้เดียวครับ เอาตอนนี้ขาวคักแล้วครับนี่ ผมว่า ก็น่าสิได้แล้วครับ ขาวแล้วครับ ก็สิปิดไฟเลยเนาะครับบัดนี้ สิปิดไฟเลยปึ๊บ ครับตอนนี้ก็ได้แล้วครับนี่ ได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นการตำเนาะครับ การต่อไปเป็นการตำ ครับก็สิตัดไปเบิ่งตอนตำเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้บดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ขั้นตอนต่อไปก็สิมาผสมมาดเนาะครับ อัตราส่วนก็คือเก่าครับ ปุ๋ย1โล ถ่าน5ขีด มาด1ขีดนะครับ อัตราส่วนแบบเก่าในฉบับของเรานะครับ ฉบับถ่านหาของเราครับ ไปผสมมาดนะครับ มาดก็ตวงไว้แล้ว1ขีดนะครับก็เทผสมเลย ครับก็ผสมให้ทั่วๆนะครับ มาดก็สิช่วยให้จุดยามกลางคืนก็แสงก็สิงามนะครับ มาดนี่ จุดยามกลางคืนมันก็สิเห็นแสง ถ้าเราบ่ใส่มาดก็ แสงก็สิบ่งามครับ แสงก็สิน้อย ครับก็ผสมให้เข้ากันนะครับ ก็ได้ผสมมาดแล้วนะครับ บัดนี้ก็สิ เอามาลองเบิ่งครับว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับ พอดีนะครับบ่แห้งหลาย
โอเคนะคะนะคะ โอเคนะคะนะคะเขามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เราเขาอยากเจอโอเคนะคะนะคะ